การทดลองแปรรูปกล้วยด้วยภูมิปัญญาไทย การแปรรูปอาหารของคนไทย เป็นผลิตผลอันเกิดจากภูมิปัญญาในการดัดแปลงสิ่งแวดล้อม ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ในการรักษาอาหารให้มีอายุยาวนาน โดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้ กล้วยเป็นพืชที่เป็นได้ทั้งผักและผลไม้โดยผลดิบส่วนใหญ่จะใช้เป็นผักที่ทำประโยชน์หรือทำอาหารได้มากมาย ส่วนผลสุกใช้เป็นผลไม้รสชาติอร่อย และยังมีวิตามินสูงอีกด้วย ดังนั้นจึงทำการทดลองคิดหาสูตรเก็บกล้วยไว้รับประทานได้นานๆ เพื่อให้นักเรียนนำกล้วยพื้นบ้านที่มีอยู่ในหมู่บ้านของตนเอง มาใช้ให้เกิดประโยชน์จึงทำการทดลองแปรรูปกล้วยด้วยภูมิปัญญาไทย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเสริมให้ครอบครัวมีรายได้ต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาและทดลองวิธีการเก็บกล้วยด้วยภูมิปัญญาไทย สอง เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติและรักในการเก็บกล้วยด้วยภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่นของตนเอง สาม เพื่อช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับกล้วยที่มีประโยชน์เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนไทย มาติดตามการทดลองที่หนึ่งกันเลยนะคะ การฉาบ มีชื่อว่ากล้วยฉาบ มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล้วยที่แก่จัด แต่ไม่ถึงกับสุก กล้วยที่นิยมนำมาฉาบจะเป็นกล้วยน้ำว้า สอง น้ำมันสำหรับใช้ทอด สาม น้ำตาลทราย สี่ เกลือ ห้า เนย หก ใบเตย วิธีการทดลอง ขั้นที่หนึ่งนะคะ นำกล้วยมาปอกเปลือกแล้วนำไปแช่น้ำเกลือไว้เพื่อไม่ให้กล้วยมีสีดำค่ะ ขั้นที่สอง ฝานกล้วยเป็นแผ่นบางๆ ตามยาวหรือตามขวางก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน ขั้นที่สาม นำกล้วยลงไปทอดในน้ำมัน ที่ผสมเนยและใบเตย มันกลับกล้วยบ่อยๆ ให้สุกสม่ำเสมอกันนะคะ จนกรอบ ไม่ต้องให้กล้วยเหลืองจากกระทะ คือให้พอกรอบ และพอตั้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกล้วยก็จะเหลืองเองค่ะ ขั้นที่สี่ ตั้งกระทะใส่น้ำสามช้อนโต๊ะ ผสมน้ำตาลเศษหนึ่งสองถ้วย ใส่เกลือเล็กน้อย เคี่ยวให้น้ำตาลเหนียวและเหลือง ลดไฟลง ขั้นสุดท้ายนะคะ นำกล้วยที่ทอดเสร็จแล้วไปคลุกเคล้ากับน้ำตาล ระวังอย่าทำแรง เพราะกล้วยจะแตก จากนั้นก็บรรจุใส่ภาชนะนะคะ จะได้ไม่ชื้น ขั้นสรุปนะคะ การทดลองทำกล้วยฉาบนี้ เป็นวิธีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีมาแต่โบราณค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตกล้วยฉาบ เป็นขนมที่มีประโยชน์ ที่เกิดขึ้นมาจากภูมิปัญญาของคนไทยค่ะ ขั้นบันทึกผลการทดลอง จากการทดลอง แปรรูปกล้วย เราได้ทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาบันทึกผลที่ได้จากการทดลองกันเลยค่ะ